นะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับผมจะมา สาธิตนะครับวิธีการดู จอ iPhone Xs Max นะครับ จอแท้แล้วก็จอเทียบนะครับ เผื่อใครนะครับ สั่งจอมาเปลี่ยนเองหรือไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ ก็ ถ้าแกะดูเองได้นะครับ ให้แกะดูให้สังเกตนะครับ <coughs> ครับ เดี๋ยวมาดู จอเทียบก่อนนะครับ จอเทียบนะครับ มองภายนอกนะครับ อา อาจจะดูนะครับ ดูไม่ออกนะครับ บางทีประกอบเครื่องอะไรไปแล้วนะครับ ถ้าร้านบอกว่าอะไรแท้นะครับ เราจะแน่ใจได้ไงนะครับ ว่า แท้หรือเทียมนะครับ นะครับ ถ้ามองจากด้านหน้านะครับ สังเกตนะครับ ตรงแถบ ตรงแถบด้านล่างนะครับ มันจะหนา แถบมันจะใหญ่กว่าตรงด้านข้างนะครับ อันนี้คือจอเทียบนะครับ ถ้าเป็นจอแท้นะครับ อ่าอันนี้ลักษณะของจอแท้นะครับ ขอบไอ้ที่เป็นขอบดำๆนะครับ ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ มันจะเท่ากันหมดนะครับ มันจะไม่หนานะครับ มันจะบางๆนะครับ ถ้ามองผ่านกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าตรงเนื้อตรงหน้าจอนะครับตรงขอบ ไม่ว่าจะด้านล่างด้านข้างด้านบนนะครับ มันจะเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นจอแท้ แต่ถ้าจอเทียบนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ ด้านบนด้านข้างเท่ากันนะครับ แต่ด้านล่าง มันจะหนากว่านะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะเห็นนะครับ แต่ถ้ามองผ่านกล้องตรงนี้มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้คือวิธีสังเกตอย่างแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ งาน In-Cell ครับ งาน แอล ซี ดี ธรรมดา หรือเป็นงาน โอ แอล อี ดี นะครับ แถบด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงขอบดำๆเนี่ย มันจะใหญ่กว่า มันจะหนากว่าด้านข้างนะครับ อันนี้สังเกตได้รู้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะ ลักษณะมันก็จะ มีความคล้ายคลึงกันนะครับ แต่มันจะมีจุดที่แตกต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ตัว งานธรรมดานะครับ งานเทียบ สังเกตตรงแถบตรงนี้นะครับ ตรงสีตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีที่เอามาแต้มมาทานะครับ เป็นสีเหลือง แต่จอแท้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีทองเงาไปแล้ว น่าจะเป็นทองจริงนะครับ มันเป็นแถบไว้รับอ่า อ่าอะไรอะ ไอตัวกาวนะครับ ของขั้วลบนะครับ อ่า มันจะวิ่งได้ดีกว่านะครับ มันจะเป็นสีทองเงาเลยนะครับ อันนี้จอแท้นะครับ ถ้าจอเทียบมันก็จะ เป็นสีธรรมดานะครับ ตรงอื่นๆนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ความแตกต่างก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ภาษาบ้านๆก็กิ๊กก๊อกกว่านะครับ ลายแพรนะครับ ตรงแพรต่างๆนะครับ มันก็จะไม่คมชัดนะครับ แพรจะไม่หนานะครับ ไม่หนาเท่านะครับ ตรงแพรนะครับ มันก็จะ ของแท้มันจะหนากว่านะครับ จะแข็งแข็งกว่านะครับ ส่วนของเทียบนะครับ มันก็จะอ่อนๆนะครับ เนื้อ ตรงพลาสติกมันจะอ่อนๆนะครับ อันนี้นะครับ บาร์โค้ดนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีความแตกต่างกัน ตรงนี้จะเป็นเงานะครับ แต่ตรงนี้ สีตรงนี้จะเป็นด้านๆนะครับ สัมผัสเนื้ออะไรต่างๆนะครับ ก็ของจริงมันจะดู พรีเมียมกว่านะครับ ตอนนี้พวกด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นแถบสีทองนะครับของแท้ แต่พวกนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ งานเทียบนะครับ อ่านะ ทีนี้สิ่งที่สังเกตนะครับ ได้ ชัดที่สุดนะครับ นะครับ อยากรู้ว่าแท้ไม่แท้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็คือนะครับ ตรงแพรนะครับ ด้านนี้นะครับ ถ้าของเทียบนะครับ จอเทียบมันจะไม่มีอ่า โลโก้ของ Apple นะครับ รูป Apple นะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ดูรู้เลยนะครับว่า เป็นของแท้แน่นอนนะครับ อ่า แพรตรงนี้นะครับ จะมีรูป Apple นะครับ ถ้าไม่มีรูป Apple ก็คือ เป็น ของเทียบนะครับ ดูดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลวดลายต่างๆนะครับ มันจะ มีลายเส้นมีอะไรที่มันวัสดุที่มันดูแข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่านะครับ แม้แต่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เหมือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียบไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็น พลาสติกสองชั้นนะครับ ทับกันอยู่นะครับ ผิวกระจกก็จะดูลื่นๆนะครับ ลื่นกว่า แต่อันนี้มันเป็น มีพลาสติกเทียบอยู่เคลือบอยู่นะครับ อันนี้ก็แกะไม่ได้ เดี๋ยวหมดรับประกันนะครับ อันนี้ผมมา ทำคลิปให้ดูนะครับ อย่างแรกเข้ามาดูง่ายๆเลยก็นะครับ ดูนะครับโลโก้ Apple นะครับ ถ้ามี Apple ก็ให้สันนิษฐานว่า เป็นของจริงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ คงไม่มีของก๊อปนะครับ <laughs> ที่มีทำโลโก้ Apple ถ้ามีก็น่าจะโดนไปแล้วนะครับ จุดต่างๆอื่นๆนะครับ ก็ น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ เผื่อบางทีนะครับ ไปบอกนะครับให้ร้านเปลี่ยน อ ของแท้นะครับ แล้วทีนี้เราจะแน่ใจได้ไงครับว่าแท้ไม่แท้นะครับ ถ้า บางทีเนื้อ ไอ้หน้าจอนะครับไปเจอของมียี่ห้อหน่อยนะครับ ดีๆหน่อย ภาพสีอะไรสีสันคมชัดนะครับ ราคาสูงนะครับ มีความใกล้เคียงกับจอแท้นะครับ แต่ทีนี้นะครับเพื่อความแน่ใจนะครับ ถ้าเราแกะเครื่องเป็นนะครับ ถ้าเราแกะออกมาดูนะครับ ปึ๊บก็ ให้แง้มดูนะครับ ใครที่แกะเครื่องเป็นแง้มแกะออกมาดูนะครับ ถ้ามีโลโก้นะครับ รู้เลยนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอน แต่ถ้า จอสีสันอะไรคมชัดนะครับ พวกนั้นมันจะเป็นของเกรดเกรดดีๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีโลโก้ก็เป็นของเทียบนะครับ ไม่ใช่จอแท้ นะครับ แล้วก็ดูนะครับ แถบตรงนี้มันจะเป็นสีทองเงาเลยนะครับ เหมือนทองนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นจอแท้นะครับ แต่ถ้าจอเทียบบางทีอาจจะ อ่า ทำสีทองอ่าเป็นสีทองมาอะไรเหมือนกันหมดนะครับ แต่ถ้าไม่มีโลโก้ก็ไม่ใช่จอแท้นะครับ อันนี้ก็นะครับ ฝากนะครับ ดูนะครับเผื่อ จะสั่งมาเองนะครับ สั่งมานะครับ หรือ จะไปเปลี่ยนที่ร้านก็ดูดีๆนะครับ ถ้าสั่งมาเองแกะของดูแล้วนะครับ เขาเขียนบอกว่าเป็นจอแท้นะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ จอแท้ Apple แต่มาแล้วนะครับ เราสังเกตดูว่ามันไม่มีเหมือนที่ผมบอกนะครับ เราก็สามารถตีกลับได้ว่าอ่ามันไม่ใช่ของแท้นะครับ เพื่อเอาเงินคืนนะครับ อ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถเคลมได้นะครับ หรือทางร้านนะครับ ถ้าเขาบอกว่าจอแท้ แต่เราดูแล้วอ่ามันไม่มีโลโก้ Apple มันไม่ใช่จอแท้นะครับ อ่าเราก็เข้าไปคุยนะครับกับที่ร้านนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อให้เรารู้ทันนะครับ ไม่เสียเปรียบและไม่เอาเปรียบนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ ในฐานะนะครับ ผู้ประกอบการหรือในฐานะลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ ขอความเข้าใจกับช่างด้วยนะครับ ช่างก็ ขอความนะครับเห็นใจกับลูกค้านะครับ เราก็อาศัยนะครับ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าช่างก็อยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีช่างลูกค้าก็บางอย่างเราก็ซ่อมเองไม่เป็นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ คลิป การดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม